007เนี่ยไปปั่นหัวเขา ไปปั่นหัวคือยังไงไปปั่นหัวว่าจะไปแล้ว กลัวว่าจะได้มือถือตัวปลอมหนึ่ง คือพี่รุธสดก็คือรู้ได้ไงว่า เป็นมือถือตัวปลอมไม่ใช่มือถือตัวจริง หนึ่งนะอันนี้เป็นหนึ่งแล้วนะ แล้วตัวแซน ก็คือออกมาท้า พี่หมอธวัชชัยว่าไปแล้วกลัวจะไม่ได้มือถือตัวจริง อันนี้ก็เอาทำไมไอ้สองคนเนี้ย พูดลักษณะคล้ายๆกันพูดลักษณะเดียวกันทำไมต้องพูดแบบนี้ พอเรา ทราบมาตรงนี้เราก็ต้องเคยเข้าไปดูว่าคือยังไง แล้ว007เนี่ยตอนนี้เราพูดถึงเรื่องประเด็น007ก่อนนะ007เนี่ย ก็ไปคุยกับพี่หมอธวัชชัย และพี่หมอถามเขาว่า รู้ได้ไงเขาบอกว่า เขารู้ อ้าวรู้ได้ไงเขารู้แต่ไม่อธิบายว่ารู้ได้ไง How did you know in the advance that it was fake? ก็ไม่งงเหมือนกันไงเขารู้ได้ไงว่าเป็นของปลอมไม่ใช่ของจริงอ่ะ ก่อนที่ยังแบบมือถือไปถูกตรวจสอบหรือว่าพิสูจน์ออกมาอีก การรู้ก่อนทุกคนเนี่ยมันก็แปลก ถูกไหม คือการรู้ก่อนทุกคนมันก็แปลกอยู่แล้ว อย่างเช่นเนี่ย ตัวที่ตัวผมเนี่ยอย่างเช่นเนี่ย เรา จะพูดอะไร เราต้องมีหลักฐานใช่ไหม อย่างเช่นคุณหมอก็ถามว่าแล้วไอ้ผ้าเนี่ยทำไมสสไม่พูดเรื่องผ้าเนี่ยเขาบอกว่าอ๋อไอ้เรื่องผ้าผมไปดูมาจากไปรษณีย์มาเรียบร้อยแล้ว คนที่ส่งไปหาบังแจ็คเขาเป็นตำรวจ อันนี้ ก็คือ หมอเขาก็เป็นคุณหมอ เขาอายุ พอสมควรแล้ว เขาไม่ใช่เด็กๆที่ไปหลอกเขาอย่างนี้ได้007ก็บอกหมอว่า ผมไปตรวจมาแล้วเป็น ผมไปดูตรวจมาแล้วคนที่ส่งไปหาบางแจ็คเขาเป็นตำรวจ อ้าว007จะไปรู้ได้ไงว่าคนที่ส่งผ้ามาหาตัวผมเนี่ย เป็นตำรวจ หนึ่ง โดยที่เขาบอกว่าให้เด็กไปสืบ ที่ไปรษณีย์หนึ่ง รู้ได้ไงว่าตำรวจคนนี้ ไปที่ไปรษณีย์ไหน ที่เอาผ้ามาส่ง 07รู้ได้ไงว่าตำรวจคนไหนที่ไปที่ไปรษณีย์แล้วส่งผ้ามาหารู้ได้ไงว่าเขาส่งมาในเวลาไหนวันไหน รู้ได้ไงว่าคนที่ส่งมาเป็นตำรวจ รู้ได้ไงทุกอย่างเนี่ยแต่ ตัวเองไม่ได้เป็นสสแล้ว ตัวเองอ่ะไม่ได้เป็นสสแล้วตัวเองรู้ได้ไง ถูกไหมล่ะ ถูกไหมทุกคนอ้าวรู้ได้ไงว่า คนนี้ เป็นตำรวจที่ส่งผ้ามาSending love and support for your way much love thank you ครับโอเคซาชา ก็คือ มันเป็นเอ๊ะมาตั้งหลายเอ๊ะไง ไม่ใช่แค่เอ๊ะเดียวนะเอ๊ะมาตั้งหลายเอ๊ะ ถูกไหมครับ มันมีข้อคิดไหมฮะมันมีข้อคิดไหมฮะก็คือข้อคิดว่าทำไมถึง รู้ก่อนทุกอย่างจะเกิดขึ้นอีก ตัวเองไม่ใช่เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจตัวเองไม่ใช่เป็นเจ้าหน้าที่ทำงานกับไปรษณีย์ตัวเองไม่ได้เป็นคนที่อยู่ในนั้น และตัวเองก็ไม่มีอำนาจการไปสืบ มาว่าใครเป็นคนส่งผ้ามาหาบางแจ็คอ่ะรู้ได้ไงว่าเป็นคนที่ส่งมาเป็นตำรวจ แล้ว เด็กคนไหนลูกน้องคนไหนของสสเนี่ยไป ตรวจมา และเจอชื่อตำรวจคนนี้ แต่ถ้าเจอชื่อตำรวจคนไหนต้องควรออกมาชี้แจงไหมตำรวจชื่อนี้นี่ คนที่ส่งไปจะได้เขาไปหาตำรวจคนนั้นถูกต้อง ถูกไหมคะ ก็คือ ทุกวันนี้คนที่ ทุกวันนี้คนที่จะออกมา พูดหรือวิเคราะห์เนี่ยแต่ละคนเนี่ย มันแปลกๆ รู้ก่อนทุกคนได้ไง อันนี้ต้องประเด็นหนึ่งนะที่ต้องทุกคนสงสัยทุกคนถาม แล้วกลับไปกลับมาพอไลฟ์สดนั่งไลฟ์สดแล้วบอกว่าโอ้ผมไม่รู้ต้องไปถาม ผมไม่รู้ต้องไปถามคนนู้นแต่ตอน007คุยกับทางคุณหมอเนี่ย ผมเชื่อคำพูดคุณหมอคุณหมอไม่ได้พูดอะไรที่แบบไม่ใช่เป็นข้อเท็จจริงคนไม่พูดหรอกคุณหมอไม่พูดหรอก คุณหมอพูดตรงไปตรงมาอะไรที่คุณหมอคิดว่าเป็นข้อเท็จจริงเนี่ยเขาก็พูด ถูกไหมทุกคน ไอ้ผมมาช้าเกินหรือเปล่า อันนี้ได้เวลาใกล้เวลานอนทุกคนหรือเปล่าเนี่ย Can I come to อ๋อหมายถึงว่าตัวผมไปที่ไทยได้หรือเปล่าผมก็ไปได้ ผมไปไทยได้ไม่มีปัญหา ไม่ได้ติดขาดอะไรไม่ได้ติดขาดไม่ได้ติดแบ็คลิสต์ไม่ได้ติดอะไรแต่แค่แบบ ตอนเข้ามาเรื่องคดีแตงโมตอนเวลารับมือถือเนี่ยโอ้โหนั่นแหละคดีเข้ามาเพียบ ก็คือวิธีของตำรวจไงวิธีตำรวจ ที่อยากจะปิดปากใครอ่ะต้องยัดคดีให้เขาเรื่อยๆแค่นั้นอ่ะ ถูกไหมเป็นวิธีการของตำรวจที่อยากจะยัดอยากจะปิดปากใครต้องยัดคดีเท่านั้น เอ้มันมีประเด็นสำคัญวันนี้อยากจะเปิดแต่ว่า this guy is harassing ใครเป็นคนที่ harassing เนี่ย What do you think about K-ball อ๋อใครเป็นคนที่ อ๋อ คนที่เข้ามาเนี่ยคนที่เข้ามาเนี่ยคือเป็นอวตารหรือว่าเป็นนักเลงคีย์บอร์ดเนี่ยอย่าไปใส่ใจให้เขาปล่อยให้เขาพูด คือตอนเวลาหมาเห่าเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องยกหินไปตีหมาเดี๋ยวมันจะ ยิ่งเห่ากว่าเดิมอีกถูกไหมครับ เราควรต้องปล่อยให้หมามันเห่าไปเรื่อยๆ ถูกไหมคะ คือหมาตัวไหนที่อยากจะเห่าเนี่ย ปล่อยให้เขาเห่า นะครับ อ๋อหลายคนบอกว่ามาสายเกินมันอันนี้ใกล้เวลานอนโอเค เอาไงดีทีนี้ เอาไงดีทีนี้ทุกคน เราคุยไปก่อนเดี๋ยวประเด็นสองสามประเด็นสำคัญสำคัญเดี๋ยวอาจจะ ไอคลิปหนึ่งเดี๋ยวผมจะเอาไปลงให้หลังจากไลฟ์นี้จบแล้วนะผมจะเอาคลิปนั้นไปลงให้ ผมไม่ได้ใช้อะไรเป็นแปลคอมเมนต์นะแต่ว่าส่วนใหญ่ผมก็จะ คิดเอาเองว่าคอมเมนต์นี้น่าจะหมายความว่านั้นบางทีก็คนที่เขียนเป็นภาษาอังกฤษมาผมก็จะเดาได้ว่าเขากำลังจะหมายความว่าอะไร คือตัวผมอะ ไม่ได้กลัวเรื่องไอ้หมาเห่าเนี่ย ตัวผมไม่ได้กลัวเรื่องหมาเห่าเนี่ย เพราะว่า ตัวผมเนี่ยไม่ได้กลัวเรื่องหมาเห่าเนี่ย อ๋อเขาบอกว่าผมไปเมืองไทยเดี๋ยวพี่เรวัตจะยิงผมแน่ๆพี่เรวัตเขาเป็นผู้ใหญ่แล้วเนาะเขาไม่ใช่เป็นคนบ้าอะไรแบบนั้นนะ เดี๋ยวมีวันไหนที่ผมมีโอกาสเดี๋ยวให้คุณหมอไปหาพี่เรวัตเดี๋ยวโทรวิดีโอมาหาผมอะเดี๋ยวจะได้คุยกัน แต่พี่เรวัตเนี่ยเขาไม่ได้เป็นคนบ้าอะไรขนาดนั้น นะ จะมายิงหัวอะไรอะ จะไปยิงใครหรือจะฆ่าใครไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะ ไอ้ขู่ได้ พูดได้แต่ทำอะยากนะ ก็คือเพราะฉะนั้นนะปล่อยให้หมาที่เห่าเนี่ยเห่าไปเรื่อยๆ <laughs> จะยิงหัวเลยเหรอโอ้ตายละ Okay, ball is true or fake interview with ไอ คน เจ้าของอู่เรือเหรอ เจ้าของอู่เรือเนี่ยน้ำตาจระเข้ครับ ผมไม่เชื่อ เจ้าของอู่เรือน้ำตาจระเข้ผมไม่เชื่อเจ้าของอู่เรือเนี่ย I listen you I don't อ๋อ ใครที่อยากจะนอนก็นอนได้เลยครับฟังไปด้วยก็เพลินไปด้วยก็นอนไปด้วยแค่นั้นนะ ก็คือเจ้าของอู่เรือเนี่ยตัวผมส่วนตัวผมเนี่ยไม่เชื่อคำพูดเขา ก็เพราะฉะนั้นน่ะผมอ่ะ มีคนส่งข้อมูลมาหลังไมค์ก็มีเยอะ คือ my question is about translate that mean your wife ครับอ๋อใช่ ครับผมถูกต้องครับ คือเจ้าของอู่เรือ ผมไม่เชื่อ นะคำพูดเขาเนี่ยผมไม่เชื่อผมมองว่าเป็นน้ำตาจระเข้ เพราะหลายครั้งหลายครั้งเนี่ย เขาพูดมาเนี่ยแต่ละครั้งที่เขาพูดออกมาเนี่ยมันไม่ make sense มันไม่เดิมไม่เหมือนเดิมอ่ะถูกไหมฮะ อ๋อเดี๋ยววันไหนที่เดี๋ยวต้องให้พี่หมอเนี่ยเขาน่าจะมี TikTok บัญชี TikTok อยู่แล้วเดี๋ยวให้เขาอะ เอาโพสต์หน้าเดี๋ยวตัวผมก็จะช่วยให้ทุกคนติดตามเขาเดี๋ยวเขามีผู้ติดตามพันกว่าๆเดี๋ยวเขาก็จะมาร่วมไลฟ์กับเราได้ เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวพาเขามาร่วมไลฟ์ด้วย เหตุผลที่ผมไม่เชื่อเพราะว่าแต่ละครั้งที่เขาพูดออกมาเนี่ย มันคำพูดเขาเนี่ยมันไม่เหมือนเดิม สมมติคนเราเป็นคนที่พูดความจริงเนี่ย100 ปีก็ต้องเป็นความจริงถูกไหมครับ 100 ปีเป็นพันปีต้องเป็นความจริงที่เป็นเหมือนเดิม โดยที่ไม่ได้ดัดแปลงหรือโดยที่ไม่ได้คิดอะไรที่แบบผมขยับไปข้างหลังนิดนึงให้ได้ โดยที่ไม่ได้แบบ ดัดแปลงโดยที่ไม่ได้เอาข้อมูลที่อันเป็นเท็จออกมาพูด อย่างเช่นเนี่ย โหนกระแส เขาบอก สี่ทุ่มยี่สิบ นาที หนึ่ง อันที่สองเขาบอกว่า สี่ทุ่มสามสิบ นาทีอีกอันหนึ่งเขาก็บอกว่า สี่ทุ่มยี่สิบสาม นาทีอีกอันหนึ่ง เขาบอกว่า สี่ทุ่มสามสิบเก้า นาทีเจอแล้ว เจอยังไงครับ3 ปีไม่เจอแต่ตอนนี้เจอแล้ว หนึ่งเขาบอกว่าบอโทรไปหาหลานชายเขา โทรไปหาหลานชายเขาตอนสี่ทุ่ม นะโทรไปหาหลานชาย สมมติ ตัวเองไปติ่งตรงที่ท่าเรือ สี่ทุ่มสามสิบเก้า นาทีหลานชายต้องโทรไปหามันก่อน และต้องแจ้งข่าวให้เจ้าของอู่เรือเนี่ยผมไม่รู้ชื่อมัน บอลนะ ไม่รู้ชื่อมัน แต่คือ แสดงว่าหลานต้องโทรหาอาก่อนอาว่ามีข่าวว่ามีคนตกเรืออะไรแบบนี้อาต้องกลับมาพออาต้องกลับมาเตรียมตัวเตรียมอะไรต้องรีบไปเจ็ตสกีอะไรต่างๆนานาเนี่ยต้องรีบไปถูกไหม พอรีบไปอ่ะก็ต้องใช้เวลานะครับต้องใช้เวลา ไม่ใช่ว่าแบบ รับโทรศัพท์ซูเปอร์แมน บินไปเลย <laughs> มันเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นน่ะ ไม่รู้ว่ามันเมากาวหรือเปล่าดมกาวหรือเปล่าไม่รู้นะ ผมไม่เชื่อ อีกคนหนึ่งเสื้อสีขาวสีเหลืองผมไม่รู้ชื่อมันด้วยออสหรืออะไรสักอย่างเนี่ยผมไม่เชื่อมันด้วย ผมไม่เชื่อมันด้วยเพราะว่าที่เขาออกมาหรือมาเจออาจารย์ปานเทพหรือทางพี่หมอธวัชชัยเนี่ยที่เขาออกมาเจอเนี่ย เหตุผลหลักๆของเขาเนี่ยที่เขาออกมาเจอ เพราะเขาไม่อยากให้สังคมต้องไปด่าเขา น้ำตาจระเข้เนี่ยแหละน้ำตาจระเข้ ก็คือเขาไม่อยากให้สังคมต้องไปด่าเขาเขาก็เลยออกมาพูด ออกมาจับมือแต่การจับมือเนี่ย ใครจะไปรู้ว่ามีกำมีดมือกำมีดอยู่ในมือไว้อยู่ข้างหลังหรือเปล่า ถูกไหม ออกมาใช้น้ำตาจระเข้แต่ว่ามีมีดกำมือกำไว้อยู่เนี้ยอยู่ในเนี้ยอยู่ข้างหลัง เดี๋ยวไอ้พวกเนี้ยเผลอเมื่อไหร่เดี๋ยวจะเอามาแทงเลย อะไรคือพันครับ โอ้ยผมพูดประเด็นตั้งนานแล้วครับผมไม่สนใจหรอกคนดูมีกี่คนอ่ะผมไม่ใช่เป็นคนวันอยู่บำรุงครับ ต้องคอยสังเกตว่าโอ๊ยมีคนดูมากี่คนแล้ว ผมอาจจะมาผมผิดที่ผมนั่นแหละผมมาช้าหน่อยวันนี้ผมมาช้าหน่อยนัดเวลา 4 ทุ่มแต่ผมอะ ทำงาน แต่ว่า TikTok อะมันมีกฎมันอะ ยังไงไม่รู้อะกดต้อง tap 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 อะ ไม่ต้องเขียน 1K 1K ผมพูดประเด็นมาตั้งนานแล้วผมไม่ได้สนใจหรอกเรื่องคนดูอะ นั่นแหละคือแบบแปลกไหมล่ะ คือ ไอคนที่ใส่แว่นเนี่ย มันนั่งไลฟ์อยู่ แต่ไอ <laughs> สอบตกเนี่ยค่อยถามเขาคุณดูกี่คนละ คือยังไงนี่ยังไงครับ โอ้โห press your heart to open your vision อ๋อต้อง tap tap มันจะเปิด กว้างเหรอ คือผมงงกับ TikTok จริงๆนะตลอดเนี่ยผมงงอะว่าทำไมถึงต้อง tap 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 ถึงมันจะเปิดกว้าง <laughs> เอากลับมาที่เรื่องเดิมของเรานะเรื่องไอ้บอลกับอูดอะไรนั้นอะ ไอ้น้ำตาจระเข้เนี่ยกลับมาที่เดิมที่ผมไม่เชื่อไอ้พวกเนี้ยคนอื่นเชื่อ หรือคนอื่นไปฟัง อันนี้เป็นความคิดส่วนตัว แต่ ตั้งหลายเรื่องแล้วนะตั้งหลายเรื่องแล้วนะ Six Sense ผมเนี่ย Six Sense เนี่ย มันทำงานไว Six Sense ผมเนี่ยตอนเวลากระตุ้นอะไรเนี่ยผมแบบ ตามนั้นแหละ ไม่มีความผิดมันน่าจะตามนั้นแหละตามที่ Six Sense กำลังจะกระตุ้นอยู่ ก็คือ Six Sense ผมก็กระตุ้นในวันที่ในเวลาที่ผมอะเห็นเขามา เห็น โอ๊ต แอนบอลอ๋อ ชื่อไม่สำคัญหรอกทุกคนเขารู้อยู่แล้วว่าพูดถึงเรื่องใครอยู่ คือที่เขามา หาอาจารย์ปานเทพกับคุณหมอตวัชชัยแล้วมาร่วมไลฟ์แล้วก็มาร่วมประกาศการ จับมือกันเนี่ย มันคือ บังตา หรือเอาใจ FC ทางบ้านของอาจารย์ปานเทพหรือว่าทางพี่หมอตวัชชัยอยากจะให้ FC เบาลงแต่คือ FC เนี่ย คนที่ กำลังจะติดตามคดีแตงโมอยู่เนี่ย เขากินข้าวเขาไม่ได้กินหญ้าครับเขารู้ ว่า จุดประสงค์เนี่ยที่มาหรือจะมาคุยเนี่ย คืออะไร มาแล้ว <laughs> มาแล้วแต่ ประเด็นยังเหมือนเดิม การคุยหรือการพูดยังเหมือนเดิมเนี่ย ไม่ให้ข้อมูลที่เราต้องการเนี่ยกักข้อมูลเนี่ยหรือจะมาโกหกเนี่ยตอแหลเนี่ยใช้คำว่าตอแหลเนี่ย มันไม่ถูกต้อง สมมติเขาถาม อ่ะ ว่าGPS เรืออะไรประมาณนี้อ่ะก็ต้องตอบเขาสิตรงๆแต่ผมเข้าไปดูรายการอะ เคลียร์ชัดๆเนี่ยเอ้ยคนดังนั่งเคลียร์เนี่ย มันบอกว่าการฉี่ท้ายเรือเป็นไปได้การฉี่ท้ายเรือเป็นไปได้แต่อธิบายว่าเป็นไปได้เรือต้องหยุดเรือห้ามวิ่งเรือต้องแบบหยุดสนิทเลยหนึ่ง โอเค เรือต้องหยุดสนิท โอเค ไงต่อ แล้วมันบอกว่า ผู้ชายทุกคนต้องหันหน้าเรือโอเค หันหน้าเรือแต่ คือ เข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า เรือหยุดสนิทเนี่ยเรือเนี่ยหยุดเลยนะ คือยังไงก็ยังฉี่ไม่ได้อยู่ดีเพราะว่ากระแสน้ำเนี่ย ผมลงหน้าบ้านฟ้าเนี่ยรูปผมเนี่ยตอนผมไปขึ้นเรือเนี่ยผมขึ้นเรือบ่อย คือ เรือยังแบบ ผมจะลงวิดีโอที่มันกำลังจะช่วยให้ไอ้กระติกขึ้นเรือเนี่ย ตรงนั้นอะเรือก็หยุดสนิทนะ จอดสนิทอยู่นะกระติกยังขึ้นเรือไม่ได้เลย เอาหน้าไหนมาพูดว่าเรือต้องหยุดสนิท ถึงจะฉี่ท้ายเรือได้เอาหน้าไหนมาพูดครับ หลักการหรือการพูดเนี่ย ยังแบบไม่สอดคล้องเลย กับสิ่งที่มันทำเองอ่ะ เดี๋ยวผมจะเอาลง We'll be in Chicago in April ครับผมยินดีครับยินดีต้องรับ คือหลักการเนี่ยยังไม่เข้าเลยหลักการเนี่ย ยังไม่เข้าเลย เอาหน้าไหนมาพูดว่าเรือต้องหยุดสนิทตรงกลางน้ำที่ น้ำขึ้นลงขึ้นลงกระแสน้ำเนี่ยมันจะไม่อยู่ตรงนี้มันเสมอนะ กระแสน้ำมันจะขึ้นลงขึ้นลงเรือเพราะฉะนั้นมันจะยังไงก็ ปิดเครื่องแล้วทำอะไรแล้วก็แล้วแต่เรือมันจะไม่ได้หยุดสนิทครับเรือมันจะกระแทกของมันตามกระแสน้ำไปเรื่อยๆอย่ามองนะว่าตัวเองอ่ะเป็นเจ้าของอู่เรือและมีประสบการณ์มากอย่ามองอย่างนี้ คุณธรรมดาตัวผมอาจจะ เราอ่ะปีหนึ่งอาจจะเรามีแค่เวลา3 เดือน เราก็จะขึ้นบ่อยเพราะเรามีเวลาแค่นี้ ที่จะมีหน้าร้อน หลังจากนั้นหน้าหนาวมันจะเริ่มเข้าเพราะเราต้องรีบไปทำอะไรที่อยากจะไปทำแบบหน้าร้อนไง ไปว่ายน้ำไปเล่นทะเลหรือว่าไปลงเรือเนี่ยเราต้องรีบทำบ้านฟ้าชื่ออะไรครับบ้านใครรู้จักชื่อ บ้านฟ้าผมอะ ช่วย พิมพ์ชื่อให้น้องเขาหน่อยนะครับ ก็คือ ผมเนี่ยอยากจะให้แบบเข้าใจหลักการ เรื่องการขึ้นเรือง่ายๆเลยนะว่าการขึ้นเรือหรือการไปฉี่ท้ายเรือเนี่ยหรือไปนั่งท้ายเรือยองๆยังไม่ได้เลย เอาเรือหยุดสนิท เอาหลักการเนี้ยมาพูดยังไงเนี่ยมาพูดได้ไงในรายการเนี่ยเคลียร์ชัดๆเนี่ยฮะ หรือว่าคนดังนั่งเคลียร์อะไรนั่นอะ เอามาพูดได้ไงครับ ไม่ควรพูดเพราะว่า มันไม่มีเป็นทางไปได้ที่เขาจะมานั่งฉี่ผู้ชายต้องหันหน้าเรือและผู้หญิง ต้องบอกคนขับเรือแล้วเรือต้องหยุดสนิทเลยถึงจะเป็นไปได้แล้วห้องน้ำเรือล่ะครับ ฮะ ต้องไปถามไอ้เจ้าของอู่เรือว่าห้องน้ำเรือเนี่ยมันเป็นยังไงห้องน้ำเรือทำไมเขาใช้ไม่ได้ ใช้ได้ ทำไมถึงเขาไม่ได้ใช้มีของก็ไม่ได้ของมากมายของก็ไม่ใช่แบบโกดัง อะไรใหญ่ขนาดนั้นห้องเล็กๆห้องเล็กๆห้องเล็กๆมีกล่องไม่กี่กล่องเองเอามาออกมาไม่ถึง5 นาทีอ่ะผู้ชายทั้ง3 คนอ่ะไม่ถึง5 นาทีก็เอาออกมาได้แล้ว ถูกไหมครับ ก็คือ แต่ละอย่างที่คนพูดเนี่ย มันจับพิรุธทั้งนั้นจับพิรุธทั้งนั้น เพราะฉะนั้นนะผมว่าอย่าเอาเรื่องอะไรที่แบบ ประหลาดประหลาดมาแอบอ้างอย่าเอาเรื่องอะไรประหลาดประหลาดมาแอบอ้างไม่เข้าท่าไม่เข้าท่าอ้างพูดเหมือนพี่เรวัตละกันไม่เข้าท่าไอ้หนู ไอ้หนูไม่เข้าท่า Greeting from New York ครับ คือมันไม่เข้าท่าครับ เอาหลักการอะไรทฤษฎีอะไรเอามาพูดว่าเป็นไปได้ไอ้หนู มันไม่ใช่ละ ผมฟังอ่ะนะผมมาฟังเนี่ยผมก็แบบไม้มือคันนะ คือปัญหาไอ้คนดังนั่งเคลียร์เนี่ยปัญหาเนี่ยเขาชอบแบบ ชอบดราม่า นะบางทีเขาชอบดราม่านัดเวลาไม่ให้เข้าโฟนอินอะไรแบบเนี้ยผมก็ไม่เอาละไม่ให้สัมภาษณ์อ่ะไม่ให้สัมภาษณ์ช่องไหนไม่ให้สัมภาษณ์ คือ คนถาม ก็ไม่อยากจะถามตรงๆ คนถาม ก็ไม่อยากจะพูดตรงๆว่าคือเอาทฤษฎีเอาหลักการ มาพูดหน่อยมาอธิบายหน่อยว่าคือเป็นไปได้ไง ถูกไหม คือเอาทฤษฎี เอาหลักการเอาเป็นความจริงพูดเนี่ยเอา อย่าใช้คำว่า objective อย่าใช้ความคิดตัวเองอย่าใช้คำแบบนี้ อย่าใช้ความคิดแบบนี้เพราะว่ามันไม่เข้าหูอ่ะ มันไม่เข้าหูอ่ะคือเอาหลักการมาจากไหนที่พูดแบบนี้มันไม่เข้าหูอ่ะอย่างเช่นเนี่ยเมื่อตอนเวลาคดีแตงโมเนี่ย เออผมไปขึ้นเรือทุกซัมเมอร์อยู่แล้ว คือ วันนั้นอ่ะเราอ่ะก่อนที่ รูปที่ผมมาไปลงหน้าเฟหน้าบ้านฟ้านะคือ อันนั้นอ่ะไม่กี่เดือนก่อนที่คดีแตงโมเกิดขึ้น